ห้า ข้อแนะนำก่อนจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเพนพริกเผ็ดจังหวัดเพชรบุรี ข้อ หนึ่ง ห้ามใจร้อน เพราะคิวยาวมาก ข้อสอง
มาก
ต้องมีเงินสดติดตัวไม่รับโอน และ เอ ที เอ็ม ก็อยู่ไกลมาก เพราะผมเดินมาแล้วถึงรู้ว่าโคตรไกล ข้อ สาม เขาขึ้นป้ายว่าห้ามเล่นมือถือระหว่างกินข้อ
ข้อ
สี่ สั่งมาเลยทีเดียวห้ามเบิ้ลเพราะจะรอคิวนานมากข้อ
และข้อ
ห้า หน้าร้านไม่มีที่จอดรถ ต้องจอดรถในวัดฝั่งตรงข้ามแล้วเดินมานะครับ ไปครับ ร้านเขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมู จะมีหมูทั้งหมด สี่ อย่างอย่างที่
อย่าง
หนึ่ง เป็นตัวลูกชิ้นหมู อย่างที่สอง
หมู
เป็นหมูตุ๋น นุ่มๆกลิ่นหอมยาจีนอย่างที่
อย่าง
สาม คล้ายๆหมูบะเต็ง จะเป็นหมู สาม ชั้น เนื้อจะออกแข็งๆหน่อย มีรสชาติออกหวานๆอย่างที่
อย่าง
สี่ เป็นหมูชิ้น เขาจะหมักจนหมูนุ่มและมีกลิ่นหอมน้ำมันงาด้วย ตัวนี้เซอร์ไพรส์สุดผมชอบมาก และไฮไลท์ที่ทำให้ร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นก็คือ น้ำจิ้มของที่ร้านครับ มีความเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
มี
หอมพริกดอง จะตัดกับรสชาติหวานของหมูที่เขาให้มา พอนำผสมคลุกเคล้ากันแล้วทำให้ได้รสชาติที่อร่อย แต่ขอย้ำนะครับว่าเผ็ดจริงๆ ส่วนตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำ ตัวน้ำซุปก็จะปรุงรสชาติมากลางๆ ไม่หวานไม่เค็มจนเกินไป มีกลิ่นหอมอยู่นะครับ ถ้าเติมน้ำจิ้มสูตรของที่ร้าน ก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยเลยครับ และเพื่อความจุใจ อย่าลืมสั่งลวกจิ้มจานนี้นะครับ จะได้มาครบทุกอย่างเลย แล้วราดซอสน้ำออกหวานๆ พอมากินกับน้ำจิ้มแล้วอร่อยเลยครับ และในระหว่างรอคิว มีร้านน้ำปั่นและร้านตัดผม ตัดผมฆ่าเวลาก่อนก็ได้นะครับ